สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่แปลงหญ้าเหมือนเดิมนะครับผม แต่วันนี้นะครับจะมานำเสนอหญ้าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เรามีอยู่ ที่สวนนะครับผมนั่นก็คือนี่ครับ หญ้าขนนะครับผมเดี๋ยวจะมานำเสนอนะครับหญ้าขนแล้วก็ รายละเอียดนะครับโปรตีนนะครับประวัติความเป็นมาข้อดีข้อเสียนะครับผมนี่ครับผม โอเคครับ ไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับผมอันดับแรกนะครับก็มารู้จักกันก่อนนะครับหญ้าขนนะครับ มันจะเกิด เป็นกอนะครับเห็นไหมมันจะมีกอใหญ่แบบนี้ก่อนนะครับ มีกอใหญ่นะครับแล้วค่อย แตก แขนงออกครับเลื้อยไหล ออกนะครับเห็นไหม นี่ครับจะสังเกตได้ง่ายไหม ว่ามัน เกิดเป็นกอนะครับไม่ได้เป็นต้นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม หญ้าขนนะครับผม มาดูประวัติมันเลยนะครับหญ้าขนนะครับเป็นหญ้า ประจำถิ่นนะครับผมของ ประเทศนะครับในเขตร้อนในทวีปแอฟริกาและอเมริกาใต้นะครับผม ครับ ซึ่ง นำเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกนะครับ ในปีพศสองสี่เจ็ดสองครับโดยนาย อาร์ พี โจนครับแจ็คกันไปเหรอโมจ้าดอก <laughs> หญ้าขนนะครับเป็นหญ้า หลายเป็นพืชหลายฤดูครับแพร่กระจายอยู่ทั่วไปนะครับผม ขยายพันธุ์โดย เมล็ดแล้วก็แยกกอนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลูกง่ายครับเป็นหญ้าที่ เจริญเติบโตได้ดีนะครับผม ขยายโดยเมล็ดแล้วก็การเลื้อยไหลนะครับ การเลื้อยไหลนะครับผม แพร่ได้ง่ายครับ เกิดได้ใน พื้นที่น้ำขังนะครับ ที่มีน้ำขังนะครับ เกิดได้ดีนะครับในพื้นที่แบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเบิ้งชัดๆนะครับลักษณะพันธุ์ของมันเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวผมจะ ถอดออกมาให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ ลักษณะหญ้าขนนะครับผมเห็นไหมจะเห็นว่า มันจะ แตกยอดแตกหน่อนะครับตรงตรงข้อของมันครับทุกๆข้อนะครับผม นี่ รากก็จะตอกจะออกตรงนี้แหละครับนี่ครับ การขยายพันธุ์ก็โดยแบบแบบนี้แหละครับแบบคล้ายๆกับพวกแพงโกล่าแล้วก็ ยาซิกแนลนะครับผม ครับ แต่ตัวนี้ ข้อรู้สึกว่าจะแข็งนะครับ ค่อนข้างจะแข็งนะครับ ใบเรียวยาวนะครับผม ลำต้น มีขนนะครับ วัวก็น่าจะชอบนะวัวก็น่าจะกิน ที่อ่อนๆนะครับผมว่า ถ้าแก่ไปก็ ผมว่ามันไม่น่าจะชอบนะครับเพราะว่าหญ้าชนิดนี้ผมว่า น่าจะตัด แต่แก่ไปมันก็ไม่ดีนะผมว่า นะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมจะพบเห็นมากนะครับในในที่ ลุ่มนะครับที่มีน้ำนะครับแบบ สันเขื่อนแบบนี้ก็เคยเห็นนะครับแบบตาม คูคลองนี่ครับมันจะเกิด สังเกตนะครับมีทั่วไปนะครับในพื้นที่ประเทศไทยนะครับ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงครับโปรตีนก็ ค่อนข้างสูง นิดนึงนะครับผมก็ไม่ถือว่าสูงมากนะครับ เจ็ดจุด สี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรตีนรวมนะครับผม ครับ ทนต่อการเหยียบย่ำนะครับ ทนต่อการเหยียบย่ำนะครับ หญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ นี่ก็ งัวมะร้อยกินไรแล้วครับ <laughs> ขาดไปเบิดเลย กินแต่หยอดมันนอนหยอดมันอ่อน นะครับ ก็ สนใจก็มีให้แบ่งให้ครับนิดๆหน่อยๆนะครับผม หรือ มันเกิดง่ายนะครับปลูกในหน้าก็ดีนะครับผมเพราะว่าการแพร่ของมันนี่ รวดเร็วครับหนา หนาเร็วมากนะครับหนาชนิดนี้นะครับ ดอกมันก็มีนะครับผมจะให้ดูนะนี่ไงดอก นี่ครับดอกของหญ้าขนนะครับ แต่ว่ามันก็เกิด ได้น้อยนะครับเหมือนกับซิกแนลนะครับมีดอกแต่ก็เกิดน้อยนะครับ นี่ครับแม้มันจะนำเข้ามาในประเทศไทยนานแล้วก็ตามนะครับมันก็ เกิดได้น้อยนะครับดอกของมันครับ ส่วนใหญ่ไม่เกิดเอ๊ะเกิดดอกครับเพราะว่า แทงขึ้นมานิดหน่อยก็ตัดที่วัวแล้วครับเพราะว่ามัน รู้สึกว่ามันวัวชอบกินนะครับผม มีอัตราผลิตต่อไร่สูงครับหนึ่งถึงห้าตันต่อไร่เลยนะครับผม นี่ครับ ขยายพันธุ์โดยการโดยการแตกหนอครับไล่นะครับเลื้อยไล่นะครับได้ดีสุดนะครับ ไม่นิยมใช้เมล็ดนะครับเนี่ยแต่ว่ามันขยายพันธุ์โดยเมล็ดแต่ก็ไม่นิยมนะครับ นี่ครับมาเพราะว่ามันเป็นพืชที่ออกเมล็ดยากออกดอกยากนะครับ ก็เลยไม่นิยมนะครับผม ครับ มีอัตราการเกิดเมล็ดค่อนข้างที่จะต่ำนะครับเหมือนซิกแนลเลยนะครับผม ครับ ออกได้ตลอดปีนะครับตัดแล้วก็เกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆนะครับ ความสูงความยาวของมันนะครับถ้ามันไม่ถ้ามันตั้งตรงแล้วมันจะล้มนะครับ มันก็จะสูงได้ประมาณสามถึงสี่เมตรเลยนะครับความยาวของมันจริงๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหม ว่ามัน เลื้อยไป ได้ไกลนะครับขยายพันธุ์ได้แบบหนาแน่นหนาแน่นมากหนาแน่นมาก ครับ พอเป็นมาก ในที่ ที่มีนะไอ้ที่ระบายน้ำนะครับตามคลองระบายน้ำนะจนรับประทานอย่างนี้ผมเห็นร้านครับ ตามสันเขื่อนนะครับจะเห็นมากนะครับผม ครับ ใครอยู่ใกล้แต่นั้นก็สามารถนำมาขยายพันธุ์ มาปลูกไว้ให้วัวได้นะครับเพราะว่ามันก็ เป็นพืชที่ ที่ดีนะครับโปรตีนก็ สูงพอสมควรนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็มันทนต่อน้ำท่วมขังก็ได้ดีพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ไม่ถึงกับมากนะครับผม เดี๋ยวว่าเบื้องไอ้แป้งนะครับที่แป้งน่าจะง่ายกว่านี้ครับตัวนี้มัน <laughs> แป้งนี้มันเอ่อได้ล่ะ <laughs> ปลายขาดเบิดหัวมันยำกินเนาะเออเห็นไหม พอแปลงนี้จะ สวยนะครับผม นี่ครับจะมีน้ำท่วมขังตรงนู้นมันก็อยู่ได้นะครับ ส่วนตัวนะครับความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับผมผมชอบหญ้าชนิดนี้ ชนิดนี้ มากนะครับเพราะว่าผมว่ามัน มันเกิดดีมันเกิดเร็วนะครับเห็นป่ะ นี่ลำต้นเริ่มเกิดใหม่แตกขึ้นมามันก็อ่อนๆนะครับมันก็ รู้สึกว่าวัวก็ชอบกิน ประมาณนี้นะครับ สามสิบวัน สามสิบห้าวันประมาณนี้ครับ โดยการ ตัดพอดีนะครับจะพอดีนะครับแต่ว่าเป็นตอนพันธุ์อีกประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าวันนะครับจะดีนะครับถ้าเป็นตอนพันธุ์นะครับ ครับลำต้นจะมีขนเดี๋ยวสังเกตได้ไหมครับเดี๋ยวจะดูชัดๆเลยนะ ไงเป็นไหม จะมีขนนะ ใบเรียวยาวนะครับ ลำต้นเป็นขน ตามซื้อแหละครับหญ้าขน ห้อยขาด ห้อยขาดเบิร์ตแต่ปลายบ่หัวลงยำครับผมทนต่อการเหยียบย่ำนะครับ โอเคครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม มานำเสนอหญ้า อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจครับ ที่เหมาะแก่การปลูกให้วัวนะครับผมนั่นก็คือหญ้าขนนะครับนะครับ ยังไงถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับผม ข้อมูลอาจจะไม่เป๊ะๆนะครับแต่ว่าก็พอเข้าใจได้ง่ายครับอันเน้นเข้าใจง่ายนะครับไม่เน้น วิชาการอะไรมากมายนะครับแต่ก็ฝากด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบาย